HIKARI Solutions สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง kanashii ถ้าในบริษัทมี kanashii มากมาย ปัญหาก็จะเกิดขึ้นตามมา ดังนั้นมาเรียนรู้และปรับปรุงไปด้วยกันค่ะ kanashii หมายถึง sad หรือเศร้าในภาษาญี่ปุ่น มีเรื่องน่าเศร้าทั้งเรื่องส่วนตัวและที่ทำงาน เหตุการณ์ที่น่าเศร้าได้แก่ เรื่องเศร้าที่หลีกเลี่ยงได้ และเรื่องเศร้าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องน่าเศร้าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หมายถึงเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ต้องเป็นไปตามธรรมชาติ คือการที่พ่อแม่จะต้องจากไปในบั้นปลายชีวิต อย่างไรก็ตาม การขับขี่อย่างปลอดภัย สามารถช่วยป้องกันอุบัติเหตุทางรถยนต์ ที่เกิดจากการขับขี่ด้วยความเร็วสูงเกินไปได้ค่ะ เมื่อบริษัทเศร้ามีปัญหาเรื่องคุณภาพ ต้นทุน การส่งมอบ การบริการ ความปลอดภัย และไม่ก่อให้เกิดผลกำไรแล้วเมื่อไหร่ พนักงานจะกลายเป็น kanashii มาดูกันค่ะ วันนี้จะบอกถึง ห้า ข้อ รวมถึงมาตรการรับมือ เรียงตามลำดับดังนี้ เมื่อไม่มีการสื่อสาร เมื่อไม่มีการเติบโต เมื่อมีการเลือกปฏิบัติ เมื่อไม่มีการเอาใจใส่ และเมื่อไม่มีรางวัล หากความเศร้าของพนักงานยังคงดำเนินต่อไป ไม่เพียงแต่พวกเขาจะสูญเสียแรงจูงใจเท่านั้น แต่ยังนำไปสู่การลาออกของพนักงานด้วย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องร้ายแรง เรามาปรับปรุงกันค่ะ เมื่อไม่มีการสื่อสาร การสื่อสารในที่ทำงานประกอบด้วย การแบ่งปันข้อมูลเพื่อการทำงานที่ดี การแบ่งปันความตั้งใจในการทำงานร่วมกัน การแบ่งปันผลงานเพื่อการทำงานอย่างต่อเนื่อง หนึ่งคือการแบ่งปันข้อมูลเพื่อการทำงานที่ดี การประชุมทุกเช้าและการนำเสนอด้วยโปรเจคเตอร์เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพื่อได้แบ่งปันข้อมูลข่าวสาร ไม่เพียงแต่คำพูดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงภาพถ่าย ภาพประกอบ กราฟ มาตรฐานต่างๆ คุณสามารถป้องกันปัญหาและอุบัติเหตุที่อาจทำให้เศร้าไม่ให้เกิดขึ้นได้ สอง คือ เมื่อไม่มีการเติบโต มนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์ ถ้าคุณทำงานแบบเดียวกัน คุณจะเบื่อ หากเป็นเช่นนั้น ไม่เพียงแต่คุณจะสูญเสียความคิดในการปรับปรุง แต่คุณจะเสียสมาธิและทำผิดพลาดง่ายๆ หากไม่อยากเสียใจให้ทำการหมุนเวียนงานเมื่อคุณพร้อมที่จะทำงาน การทำเช่นนี้จะทำให้มีประสบการณ์มากขึ้น และจะสามารถแสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมและข้อคิดเห็นที่ดีในที่ประชุมได้ สาม คือ เมื่อมีการเลือกปฏิบัติ การเลือกปฏิบัติในที่ทำงานไม่ได้รับโอกาส บางครั้งบริษัทหรือหัวหน้าบอกว่าลูกน้องของพวกเขาไร้ความสามารถ เพียงเพราะพวกเขาไม่ได้ให้โอกาสตั้งแต่ต้น สร้างกลไกที่ให้โอกาสพนักงานก่อนจะเสียใจ หากพนักงานเศร้าจะนำไปสู่การลาออกในที่สุดค่ะ สี่ คือ เมื่อไม่มีความเห็นอกเห็นใจกัน จะส่งผลให้ทุกฝ่ายเสียใจ บริษัทและพนักงานก็จะห่างเหินกัน เพียงจัดทำ เค พี ไอ และแบ่งปันผลงานที่ดี เพื่อช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น จัดทีมให้ทำงานร่วมกัน เช่น การประชุมด้านความปลอดภัย หรือด้านคุณภาพ หากได้ช่วยกันแก้ปัญหาด้วยการทำงานเป็นทีม ทุกคนก็จะมีความสุขค่ะ ห้า คือ เมื่อไม่มีรางวัล สิ่งที่คุณทำเพื่องาน เพื่อสังคม ลูกค้า บริษัท และครอบครัว แต่จะดีกว่า หากคุณได้รับคำขอบคุณจากบริษัท หรือเจ้านายนั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงมีการประเมิน สิ่งสำคัญสำหรับบริษัทและหัวหน้าในการบอกระดับการประเมิน และเมื่องานเสร็จแล้วมาประเมินกันตามระดับ หากเราทำได้ เราก็สามารถลดความเศร้าของบริษัทและพนักงาน ทำให้ทุกคนมีความสุขได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ภารกิจของเราคือการทำให้ทุกชีวิตในองค์กร ชีวิตดีมีความสุขเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยการเพิ่มมูลค่าทรัพยากรมนุษย์ให้สูงสุด สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ HIKARI Solution และ Hikari Thailand โปรดดูหัวข้อภาพรวมได้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีชีวิตดี มีความสุขนะคะ โซเรเดวะ ไซโยนาระ สวัสดีค่ะ